รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กองทัพเมฆไฟพร้อมโจมตีปุ้มบึ้ม เราโจมตีเมืองตะวันตกแพ้แล้วเฮ้ยกองทัพตะวันตกเจ้าพวกขี้ขลาดจะไม่มีทางสู้พวกข้าได้หรอก แก่นแก้วทำแบบนี้ได้ไงเจ้าแมวนิสัยไม่ดี
โถเอ้ยเมฆก็แค่ของเล่นแค่เนี้ยทำใหม่ก็ได้
เราอุตส่าห์สร้างเมืองจำลองตามแบบกรุงศรีอยุธยาทำตั้งหลายชั่วโมง
โอ้ เมฆรู้จักบ้านเมืองสมัยอยุธยาด้วยเหรอ
ครับผมไปเห็นมา
โอ๊ย
ในหนังสือประวัติศาสตร์ของคุณปู่นะครับ
เก่งมากเลยหลานค้นขวายหาความรู้ด้วยตนเองและนี่มีอะไรบ้างล่ะเล่าให้ปู่ฟังหน่อยสิ
อันนี้หัวเมืองชั้นในแล้วก็อันนี้หัวเมืองชั้นนอกหัวเมืองชั้นในก็แบ่งเป็นชั้นเอกโทตรีจัตวา
โอ้ยน่าสนใจแล้วเมฆกับตะวันรู้ไหมว่าทำไมถึงมีการแบ่งกันแบบนั้นน่ะ
ทำอะไรนะตะวัน
ถามได้ก็จะไปดูที่กรุงศรีอยุธยานะสินายนะแอบไปคนเดียวใช่ไหมถึงได้รู้เรื่องพวกนี้
เปล่านะเราไม่ได้ไปคนเดียวสักหน่อย
ฉันไม่เชื่อต้องไปดูให้เห็นกับตา
รอด้วย
พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทพุทธศักราช 2006 รัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
เฮ้ย เบาๆสิเมฆ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยแล้วผู้ชายสาวคนนั้นเป็นใคร
ตอนนี้สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงรวบรวมอาณาจักรสุโขทัยเดิมเข้ากับพระนครศรีอยุธยา เมื่ออาณาเขตบ้านเมืองกว้างขวางขึ้น ประชาชนก็หลากหลาย เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน จึงแบ่งเป็นฝ่ายสมุหานายกและฝ่ายสมุหพระกลาโหม
ขอรับ
เมื่อข้าเป็นสมุหพระกลาโหมก็ดูแลฝ่ายทหารอย่างพวกเจ้าทุกคน ส่วนฝ่ายพลเรือนของทั้งหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอก ก็ให้สมุหนายกเป็นผู้ดูแล ต่อไปนี้ประชาชนทุกคนต้องมีสถานภาพหน้าที่และความรับผิดชอบของตนเอง เพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองเป็นสำคัญ เสียงแมวเหรอทำไมในท้องพระโรงมีแมว เจ้าไปดูทีสิ
ฮะ
ขอรับ
แย่แล้วรีบหนีกันเถอะ
อ้าวเด็กๆนี่ขอรับ
หรือจะเป็นไส้ศึก รีบไปตามจับตัวมาสอบสวนทูลความบัดเดี๋ยวนี้
ขอรับ
เฮ้ย ทำยังไงดีอะไม่มีทางไปต่อแล้ว
นี่
แก่นแก้วได้เวลาเปิดประตูมิติหรือยัง เฮ้ยทำไมต้องไปเปิดตรงนั้นด้วยเนี่ยหวาดเสียวจัง
รีบไปกันเถอะ
นี่อ๋ออ้าว เฮ้ยหายไปไหนแล้ว
เสร็จแล้ว ห้ามทำพังอีกละ
ดึกแล้วไปนอนได้แล้วเมฆ
ครับขอแม่จดบันทึกก่อนแล้วจะรีบเข้านอนนะครับคุณปู่
โอเคฝันดีนั่นเมฆนะปู่ไปบ้างละ
ในสมัยอยุธยาพระมหากษัตริย์ทรงปรับปรุงรูปแบบการปกครองเพื่อให้ดูแลประชาชนของพระองค์ได้อย่างทั่วถึงเพิ่งรู้ว่ามีการแบ่งระบบเป็นฝ่ายพลเรือนกับฝ่ายทหารมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเรามีสมุหกลาโหมและสมุหานายกช่วยทำงานให้กับพระมหากษัตริย์ยาวนานประมาณ400 ปีเพราะในหนังสือของคุณปู่บอกว่าการปกครองแบบนี้ใช้ต่อไปจนถึงสมัยรัชกาลที่ 5
ทำไมผู้หญิงจะชนะผู้ชายไม่ได้ฮะ
ก็
ไม่รู้เหรอว่าในสมัยก่อนก็มีนักรบที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะใช่ไหมคะคุณปู่
ใช่จ้ะ
นั่นไงนั่นไงกองทัพของสมเด็จพระสุริโยไทย
จึงสะอึกช้างของพระองค์ขวางช้างพระเจ้าแปร พระองค์ทรงรบบนหลังช้างอย่างกล้าหาญ
ฮะ
โอ้